สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใส่ RAM DDR4 นะครับ4 กิก 3 แถว หรืออาจจะเป็น8 กิก 3 แถวก็ได้นะครับสำหรับใครที่ใส่ RAM 3 แถวแล้วเปิดไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองทำตามวิธีนี้ดูนะครับ ผมลองแล้วครับมันใช้ได้นะครับผม ก็วิธีการใส่ RAM โดย RAM ของผมจะเป็นตัวแรกจะเป็น Transcend นะครับ DDR4 Front Side Bus จะอยู่ที่ 240 นะครับ 2400 ตัวที่ 2 จะเป็น Kingston DDR4 จะเป็นรหัส 2133 นะครับ ส่วนตัวที่ 3 จะเป็น BlackBerry DDR4 นะครับ 266 นะครับ โดยตัวนี้บอร์ดผมรองรับที่ 2,400 นะครับ เวลาใส่ตัว 266 เข้าไปก็จะเห็นแค่ 2,400 นะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ ก็แต่ type ต้องเป็น type เดียวกันนะครับ ต้องเป็น DDR4 เหมือนกัน จะเอา DDR3 มาใส่ไม่ได้ สังเกตตรงนี้นะครับ จะเป็นเขี้ยวตรงนี้ type DDR4 กับ DDR3 จะไม่เหมือนกันนะครับ เวลาเราใส่ที่เราดูที่บอร์ดสเปคบอร์ดแล้วก็ได้ครับว่า support DDR อะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแรมของผม 3 ตัว โอเค เดี๋ยวเรามาดูบอร์ดกัน โดยบอร์ดของผมจะเป็นบอร์ด ASUS Z170 Pro Gaming นะครับผม ก็มี Memory Slot ทั้งหมดก็คือสามารถใส่แรมได้ทั้งหมด 4 สล็อต ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีสีดำ สี เทาๆหน่อย แล้วก็สีดำแล้วก็สีเทาๆนะครับ อันนี้ก็จะใส่เป็นคู่ๆนะครับ คู่แรกจะเป็น ด้านบนนะครับ วิธีการนับก็คือนับจาก CPU ตรงนี้ นับมาคือแถวที่ 1 แถวที่ 2 แถวที่ 3 แถวที่ 4 นะครับ ตามที่ระบุไว้ โอเค ตัวนี้สามารถ overclock ได้ที่ 3,400 นะครับ แรมตัวนี้สามารถ overclock ได้นะครับ โดยวิธีการใส่ผมได้ลองใส่ตอนแรกผมใส่ คู่นี้ 1 2 แล้วก็ 3 บูตไม่ขึ้นนะครับ ถ้าใส่เรียงอย่างนี้ของผมนะครับ ลองใส่ดูก็ได้นะครับ ใส่แถวที่ 1 แถวที่ 2 แถวที่ 3 ตรงนี้เขาก็จะมีเลขบอกนะครับว่า DIM DIMM A1 DIMM A2 แล้วก็ DIMM B1 DIMM B2 ก็คือเรียงอย่างนี้เลยนะครับลงมา ผมใส่แถวที่ 1 แถวที่ 2 แถวที่ 3 บูตไม่ขึ้น ผมก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นแถวที่ 1 แถวที่ 2 แล้วก็ข้ามมาใส่แถวสุดท้ายนะครับ ก็คือแถวที่ 4 ก็คือบูตติดนะครับ จะเรียงยังไงก็ได้นะครับ RAM ข้างบนจะเรียงยังไงก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอา bus น้อยหรือ bus มากขึ้นก่อนนะครับ วิธีการผมก็คือเอา BlackBerry กับ Transcend นะครับ มาใส่แถวที่ 1 กับแถวที่ 2 ส่วนแถวสุดท้ายผมใส่เป็น Kingston นะครับ ซึ่ง bus น้อยกว่าก็คือ bus 2133 นะครับ ก็คือบูตติดบูตขึ้นได้ทันที ถ้าใส่อันอื่นผมลองหมดแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ใส่ 1 2 แล้วก็ข้ามตรงนี้ ก็จะบูตไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่ RAM DDR4 แบบ3 สล็อตนะครับผมสำหรับใครที่มีไม่ครบนะก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองจะเอาวิธีนี้ไปทำดูนะครับผมก็ถ้าติดปัญหาอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ